蝶の舞を食らえ。
Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Marvel Rivals อีกแล้วนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ช่วงลองเล่นทุกตัวละครกับตัวละครที่มีชื่อว่า Psylocke นะครับ ก็เป็นตัวละครสาย Duelist ซึ่งเอ่อ fact นะผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Psylocke เลยนะ เพราะว่ามันโผล่ใน X-Men แต่ว่าประวัติอะไรผมหาฟังไม่เจอนะครับ ก็เอาว่าเดี๋ยวเราไปดูใน skill ของ Psylocke กันเลยดีกว่าว่าเป็นตัวยังไง หรือว่ามี skill แบบไหนก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าไปโอเคมาถึงการดู skill ตัวละครของ Psylocke นะครับ Psylocke ปกติโจมตีปกติคือการยิงหน้าไม้พลังจิตนะครับก็คือปล่อยลูกศรหน้าไม้พลังจิตเพื่อสร้าง damage แก่ศัตรูและลด cooldown ของ skill ทั้งหมดของเธอนะครับก็คือการยิงนี้นะครับ อันนี้กดทีเดียวนะ มันจะออกสองนัดเห็น ปะ
Mind over matter.
ปัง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 อ่ะนี้นะครับ มันจะ reload นะครับ reload แบบว่าพลังจิตนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู skill แรกกันว่าคืออะไร skill คลิกขวาคืออะไร คลิกขวาคือ ปีกแห่งชูริเคนนะครับ ยิงชุดชูริเคนวิญญาณที่จะติดอยู่กับศัตรู ซึ่งจะสร้าง damage ให้แก่ศัตรูและบอบเอ่อ buff โบนัสพลังชีวิตให้กับตนเอง เมื่อกดอีกครั้งหนึ่งจะเรียกชูริเคนกลับมาอ๋อโอเค
What a disgrace.
อ๋อ คือถ้าเรายิง skill มันจะ cooldown เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ โป๊ะโป๊ะอ๋ออู้เฮ้ย เจ๋งดีว่ะ เป็นตัว assassin ที่เจ๋งดีเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวมาดู skill shift กัน skill shift คือ
The enemy has arrived.
Psyblade Dash นะ พุ่งไปข้างหน้า และเฉือนศัตรูตามเส้นทางด้วยดาบพลังจิตนะครับปาปึ๊บ
Step aside.
อ๋อ คือถ้าเรามีคลิกขวาแล้วเนี่ย
Did that hurt?
ถ้าเรา dash ไปเนี่ย คือมันจะเก็บมาอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าแรง combo เดียวเลยปะวะ ปรับปรับปึ๊บนี่
Step aside.
เฮ้ย ผมเข้าใจ skill combo มันแล้ว
How sad.
โอเค skill E คืออะไรมา skill E คือ คืออะไรเอ่ย จิตซ่อนเร้นนะครับ เข้าสู่โหมดซ่อนเร้นและ boost ความเร็วเคลื่อนที่
さようなら。
โอเค อยู่ได้ประมาณสามวิใช่ไหมโอเค ในโจมตีตัว V ได้เป็นอะไรอ่ะเป็นการฟันดาบนะครับ ฟันดาบแบบดาบพลังจิตนะครับ โอเค ไหน ดูสิ มีอะไรไหม passive ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ulti คืออะไร ผีเสื้อเริงระบำนะครับ เชือดเฉือนศัตรูใกล้เคียงด้วยคาตานะพลังจิต ซึ่งสร้าง damage มหาศาล
And so your story ends.
เฮ้ย โคตร เจ๋ง เฮ้ย
One after another.
มันบินขึ้นไปข้างบนด้วยนี่ ห ว่า
Here they come now.
ถ้าเราอยู่เฉยๆเปิด ulti แล้วยืนอย่างนี้ได้ปะอะไรวะนะฟันอะไรวะนะคือ ulti ของ Psylocke เนี่ยมันเดินได้นะครับนี่ เปิดแล้วเดินได้เลยเนี่ย
Clip your wings.
อ๋อก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ
Step aside.
กี่วิวะเดี๋ยวดูกันดิอ๋อสี่วินะครับ ก็ใครอยู่ในระยะก็ จี จี นะครับ เตรียมตัวตายแค่นั้นแหละ
Step aside.
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามา ดูในส่วนของ
They just keep falling.
skill team up กันเลยดีกว่ามา เอ้ยทำไมคลิปนี้มันดูเร็วจังวะ skill มันน้อยมากมันไม่มีอะไรมากอะ่ะ ก็ team up ของเอ่อ Psylocke ก็จะมีเป็น magic นะครับ ซึ่ง magic จะให้อะไรเนี่ยดูซิ Magik ในสนามกับ Black Panther และ Psylocke นะจะสามารถเข้าสู่ Limbo เพื่อย้อนกลับไปยังตำแหน่งอ่ะอันนี้เหมือนกับของ Black Panther คือเราสามารถเดินกลับไปยังตำแหน่งเดิมเมื่อประมาณกี่วินาทีที่แล้วก็ได้นะครับ เลือดเหลือน้อยก็สามารถกลับไป
Step aside.
ช่วงนั้นได้ป่าวะถ้าเลือดมันน้อยมันจะนับป่ะ ผมคิดว่าน่าใช่นะ ถ้าแบบว่าเลือดอะเลือดด้วย
Here they come now.
โอเค เลือดแต่เป็นสีฟ้ามันจะหายไปเรื่อยๆนะครับ
To hell and back. Step aside.
ก็คือย้อนกลับมาแต่ว่าให้โบนัสพลังชีวิตกลับมาด้วยนะครับ อืม ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Magik นะว่าเมเอ้ย Magik ที่อะไร Psylocke นะ Psylocke ว่ามันเล่นไง ก็เดี๋ยวไปดูกันใน gameplay นะว่าเป็นไงก็ไปโอเค
Mind is sharper.
หวังว่าจะมีแท้งให้ยืนนะ เพราะถ้าไม่มีแท้งมันชิบหายแน่นอนทีมผมเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีแท้งไหมอุ้ย Punisher แม่งกด อันนี้คือโปรไฟล์ที่เล่นตัวละครนั้นสุดแบบระดับสูงสุดแล้วนะครับ ไอ้เชี่ยนี่มันปั๊ม Punisher เล่นมาเนี่ย โอเค โอ้ย เป็นตั้งรับด้วยเหรอ
It appears some timelines feature a very
Focus on the battle.
เล่นยากอะตั้งรับ ถ้าเราเป็นฝ่ายบุกมันจะเล่นง่ายกว่าเนี่ยผมว่า เพราะว่าฝ่ายบุกเนี่ย Psylocke มันจะไปกระซวกแนวหลังได้ ดีกว่านะครับ
I sense great sadness in you.
ผมต้องดู ก่อนว่า
The Collector took me from my world, with no way to return.
จะเล่นยังไงดี เพราะว่าบางตาเล่นชนะ บางตาก็เล่นแพ้นะครับแต่ว่า
We will get you back home.
เออผมก็ลงหมดนั่นแหละ
If your timeline still exists.
เราจะไม่เฟกนะเหมือนไม่พูดดีกว่านะครับ
And if it doesn't,
เดี๋ยว
I will cleave these dooms into two for what they've done.
โดนทัวร์ลงนะครับ จะโดนแบบ
The battle starts in five,
เฮ้ยพี่พี่ไปหาว่าเขาเล่นอย่างงู้นอย่างนี้ได้ไง
four,
เขาอาจจะเล่นแพ้ก็ได้
three, two, one. Our enemies are here.
เฮ้ย Stormbreaker นี่หว่า
That vehicle in its tracks.
ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย มันมีใครมันจะเดินลัดมังนี้ไหมผมจะฆ่ามัน มันก็ไม่มีป่าวะ ใครมันจะโง่เดินมาทางนี้วะ เฮ้ยสไปเดอร์แมน ผมเห็นหนึ่งเย
It pleases me to be
You're mine!
Oh no, look
เฮ้ย
That's better.
หายตัวสไปเดอร์แมนนี่เป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญนะ ถ้าแบบเราไม่ได้เล่นเองแล้วแม่งเจอคนเล่นเป็นเงี้ย โคตรน่ารำคาญเลยบอกแค่นั้นแหละโลกีมันปล่อยตัวปลอมเลยวะ
Farewell.
bye bye หุยหุยหุยเกินไป
Better stop that vehicle!
โย่เล่นไงดีวะเนี่ยมาหาแนวหลังอะ
If I get hit, it's gonna hurt.
เฮ้ย เดี๋ยว มันรู้ได้ไงวะ
Your god is suffering.
เฮ้ย เองก็เกินไป
I'm back. 逃がさないわよ。
ตัวมันยิงแรงอ่ะ คือเราต้องยิงเก็บรี cooldown อ่ะ แล้วมาทีมผมตายรัวๆเลยวะ Punisher มึงไม่เห็นช่วยอะไรเลยวะ
They've made it halfway! Stop them!
มึงเล่นระดับสูงสุดจริงไหมเนี่ย
Stop that vehicle!
ว้าวไปดีกว่า
This will do nicely. I must regain my full power first.
เวลาเราอันติถึงประมาณเท่าไหร่แล้วควรกดให้เพื่อนนะครับ
Careful, Kai.
逃がさないわよ。 You deserve.
โยไป
Hello. Farewell.
บายบาย
You're mine!
มึงเห็นได้ยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยว
They hit a checkpoint.
ฮัลโหล
Now might be a good time to stop them.
อุ้ยดียังยังมีเลือดให้
This will do nicely.
ไอรอนฟีดออกไปละเชียแล้วผมอยู่ตรงนี้คนเดียว
The enemy has arrived.
เอาไงวะผมจะเอาฮอกอายอ่ะตัวแม่งเข้าง่าย
Spider mode!
Getting hurt too easily.
It's the grand finale!
เอ้ยหายตัวไม่ทันเนี่ยเราควรเล่นอย่างนี้นะเพราะว่าเป็น ล้วงตัวหลังที่มันบางๆนะ
Getting hurt too
I am ready to put on a show!
ไอ้ชิ้นนี้ก็เสียงดังจัง
Reborn once more.
คือเมื่อกี้ผมยิงเพนนีได้แต่ว่าเราไม่ควรไปยิงตัวแท้งหนาๆนะให้พวกตัวนั่นจัดการไปนะครับ
Time to spread my wings.
Time! Stop them!
ชิบหายโอ้ยเชี่ยไปข้างหลังเลยว่ะ
You're mine! Sayonara.
Never thought I'd
They are many, but we will prevail. You're mine!
เชี่ยเอ้ยแม่ง โลกิเปิดไอ้นั่นพอดี
There's still a chance to stop them!
Healing magic. Lovely. The spider net. 逃がさないわよ。
อย่างน้อยก็ขอแค่แม่งฮิวได้อย่านะไอสัตว์
Here they come now.
โอ้ยมึงตามมาหมดเลยเหรอ
They hit a checkpoint!
逃がさないわよ。
Now might be a good time to stop them.
What a difference.
Glow up.
โอเคผมว่าตอนนี้ได้แพ้แต่ช่างแม่งเหอะมันเล่นยากอะตัวมันอะผมไม่ค่อยเล่นตัวล้วงเท่าไหร่เล่นไม่ค่อยเป็น
Sayonara.
ไอเชี่ยฮอกอายเนี่ยคือคุณเล็งมาจากบ้านยังได้อะ
Don't mess!
อ๋อหลับไปเนาะ
I never miss.
ฮอกอายมันเล็งจากบ้านให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันมาเป่าหัวคุณยังได้เลยนะ
Step aside.
Behind you!
Farewell.
Co-op time!
ไม่ไปไหนแล้ววะ
Better stop that vehicle!
เฮ้ยชี้เฟิร์นพ่อมึงอะไปดีกว่าเฮ้ยนี่มันทางตันนี่วะไอ้เหี้ย
It's now or never!
Step aside.
Stop them!
Out of sight.
หาเจอเปล่าหาเจอเปล่าหาเจอ เปล่า
You know what to do, spiders.
เฮ้ยเปิดอย่างนี้เลย
Spiders? Do they bite?
Here comes trouble!
โคตรส้นตีนเลยไอ้ทีมอย่างเงี้ยแม่งแบบไม่ไม่ปล่อยอะ
I am barely harmed. My hunt continues.
มันเล่นยากอ่ะผมล้วงไม่เป็นอ่ะนี่เลยเล่นแบบควายๆดู
Those spiders look way too familiar. Don't give them another inch!
ตัวแม่งเลย
Doing this my way.
หากูไม่เจอหรอยควาย เห็นป่ะเวลาผมจะเข้าผมจะเข้าได้โง่มากเพราะผมรู้ไม่ต้องเข้าไง
I want your soul. Hell unleashed!
เวลาเปิด ติ
My hunt continues. Patience. I will be able to strike soon. I rise, they fall.
แม่แม่ไม่นะวะ
Out of sight. Step aside. And so your story ends.
โอ้
That's better.
It's spider time!
โอเคเราได้เวลาแพ้แล้ว
My hunt continues.
Spider mode!
Maximum pulse!
อู้มันฆ่าเจฟไอ้เวนอะไรนั่น
Out of sight.
You stop them in their tracks!
เฮ้ยพ่อมึงอะเห็นได้ไง วะ
Counting on you, friend.
You're mine! Healing magic.
I'm trying to help.
Lovely.
Your powers are mine!
ไอ้ชิบหายละ
They got so here comes trouble.
Now I must
วู้หากูไม่เจอเลยโง่ที่นี่มันหิวเลือดอยู่ปะวะเฮ้ยแพ้แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมเล่นไม่เป็น
Well, you can't expect to win them all.
โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับตัวละครของ Psylocke นะ skill มันไม่มีเยอะอะไรเลยนะไม่แค่เป็นนินจายิงยิง reload เอ่อ cooldown ให้ไวนะยิงให้มันเกิด cooldown ไวๆแล้วก็ dash นู่นนี่นั่นนะแล้วก็เปิด ulti นะครับก็เป็นตัวละครสาย assassin ระดับความยากห้าเพราะว่าแม่งเล่นยากนะคุณต้องไปล้วงแนวหลังให้มันดีอ่ะเล่นต้องเล่นเป็นนะระดับหนึ่งอ่ะต้องเล่นประมาณพวกแบบเกนจิอะไรมาก่อนนะถึงจะลองเล่นตัวนี้ได้นะก็ไปลองเล่นกันได้สำหรับตัวละคร Psylocke นะว่าจะเป็นไงก็ผมมีอีกอย่างหนึ่งให้ดูก็คือเอ่อคนเล่น Psylocke ปกติเนี่ยเขาจะไม่ใช้ skin อันแรกนะเขาจะใช้เป็น skin อันนี้นะครับซึ่งคุณดูสิอู้ผมบอกเลยว่าเอ่อพวกคนเล่น Psylocke skin ที่สองเนี่ยเล่นมือเดียวแน่นอนนะผมผมก็เป็นอย่างนั้นนะถ้าผมซื้อมานะโอเคก็เดี๋ยวเราในส่วนของตัวละครถัดไปต่อจาก Psylocke เลยนะว่าเป็นตัวอะไรก็น่าจะเป็น Duelist หมดเลยเนาะก็มาดูกันโอเคตัวละครต่อไปเป็นตัวละคร mutant เหมือนกันนะก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า Scarlet Witch หรือว่า Wanda Maximoff นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันในตอนหน้าว่า Wanda เนี่ยเล่นยังไงหรือว่ามี skill แบบไหนก็แล้วมาดูกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บุยบุยบ๊ายบาย